ข่อยฮ้องไอโซเด้อข่อย
ได้
เอา
เพลงตัวกินตุ้มไก่หน่อยนี่
แพงน้องแพงน้อง
เออเพลงน้องเจ้าขึ้นก่อน
นี่ไอโซบิ๊กปอม
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องเด้อ
ทันเด้อเว้ยเจ้าเจ้าห้องบิ๊กปอมเด้อ
มื้อนี้ กินปลาเนาะพี่น้อง
ไม่ใช่เหรอเอาลองมา
กินปิ้งปลานี่
ไอโซไอโซฟังกันบ่อยู่เมืองฟ้ายังมีน้ำฝนอยู่เมืองคน
มาเยี่ยมยามไอดอนนะ
เทพ
ซึ่งเขาไม่ได้เข้าดาวนำกันก็เลยมาเยี่ยมยามกัน
เจ้าตก
เพิ่นมาเยี่ยมยามเนาะ
มาเห็นเจ้าอยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนเจ้าคงบ่มี คงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาได้พบดีเนาะหากเจ้ามันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พอซึ่งเรื่องที่อยากจะขออ้ายก็ขอเพียงเท่านี้
เบาๆตีจังเบากันได้ยินแน่
เจ้ามันคือสีนุ่มเนาะเรื่องสีอุ่น
บรรยากาศพี่น้อง
ที่ว่ามานี่ก็เพราะอยากได้เจ้านั้นเป็นแฟนฉันได้หักแล้วอายสิหอมกันได้หอมแล้วอายสิกอดกันได้กอดแล้วอายสิจวดแล้วบอกฮักน้องตลอดเวลากันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบ
อันนั้นทางนั้นก็ไล่สดเนาะทางนั้นไล่สด
ใจเอามากอดกันกันได้หักแล้ว
จะได้
กัน
มาเยี่ยมมายามมาเด้อ
เพราะว่า
โอ้คำแสงมันนะ
อายุ
อายกตีจวดจวดยก
เจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเรามากอดกัน
จวดจวดพี่น้อง
บิ๊กป้อมออในแม่นบ่
เออเป็นลูกผู้ใด
แม่นลูกผู้ใดเจ้าน้ำตาคมโอ้ย
เศร้าดอกมันไหวเว้ยเคยห้องอยู่เพลงนี้แต่เขาคายอ่ะนะ
โอ้ยห้องเป็นคือกัน
ได้กี่ได้ไอ้ก็ฮักแต่หน้ามนอยากหยอกก็ย่านจะบ่สนอยากวนก็ย่านจะบ่เบาอยากเป็นอีพ่อของลูกเจ้าอีแม่แล้วเอาค่าดองเท่าใดอ้ายอยากสิไปถามคนงามมีแฟนแล้ว
ไปติดตามคลิปเด้อนี่ถ่ายคลิปอยู่นี่
ติดตามไว้น้องผู้เดียวกันได้ฮักแล้วอายสิหอมกันได้หอมแล้วอายสิกอดกันได้กอดแล้วอายสิบอกว่าฮักน้อง
ห้องบ่เป็น
ตลอดเวลากันหากเจ้าว่าท่านมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเรามากอดกันกันได้
เบิร์ดเลยเด้
แล้วอายสิ
เบิร์ดเลยนี่
คันได้หอมแล้วอายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอาย
กินปลาพี่น้องเอ้ยปลาที่ไปจูบน้องมาเลยเนาะแต่กับพี่น้องเพิ่นมา
เป็นแบบ
มาเล่นน้ำเนาะ
อยู่กับอายเวลาเหงาใจเรามากอด
มาเด่นน้ำก็ได้สังสรรค์หน่อยนึงอะไรพี่น้องเอ้ย
ที่เจอมินโน สิเตรียมกะฮักไปนำเขาอยู่เด้ถ้าอายได้คบกับเจ้าสัญญาสิบ่เท สิบ่ไปใส่สิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเจ้าไว้แบบนี้ทุกคืน
บ่คำสิ
ฮักแท้ได้ว่าได้ขี้ตัวมาลองคบแล้วกันเจ้าบ่เสือความฮักไอ้มีเหลือๆไอ้แค่ใบเพื่อแต่เจ้าผู้เดียวคันได้ฮักคันได้ฮักไอ้สิแยงคันได้แพงคันได้แพงไอ้สิเว้าจะเป็นจังใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไป
อันนี้เครื่องเสียงเขาเนาะพี่น้องเอ้ย ประจำที่ซื้อมาเนี่ย
คันได้ฮักแล้วไอ้สิหอมคัน
ประจำเลย
จักล้านเนี่ยเจ้าเสือ
ได้หอมแล้วไอ้สิกอด
นี่
คันได้กอดแล้วไอ้สิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลา
น้อยเพิ่นซื้อ สองล้านหก เออสองล้านหก
หมื่นป้าย
คันหากเจ้าว่าท่านมีภัยอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เออ
แล้วอายสิหอมกันได้หอมแล้วอายสิกอดคันได้กอดแล้วอายสิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลา
ว่า แบบบ่ต้องตัดเลยสิบเจ็ด ให้มันได้สิบ สิบปลายนาที
คันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
ให้แน่ มาหากันแน่
แล้วอายสิแพง
เพลงยังมาเนี่ย
เพลงยังก็ได้พี่น้อง
แนะนำแนะนำโตวติเจ้า
เอาเพลงบ่มีลิขสิทธิ์เนาะ
บางเครื่อง เอฟ ซี ข้อยอาจสิบ่รู้จักเด้ เอฟ ซี ผู้ผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศอิหยังหั้นเด้เพิ่นอาจสิบ่รู้จัก
สบายดีอ้าวบ่ว่าใช่ไหมก็ได้
เออ
สบายดีเนาะน้องชื่อเพิงอาก้อยเนาะซึ่งว่า
เนาะ
โสดเด้อข่อยโสดเด้อ
มื้อนี้ ได้มีโอกาสมาหาไอดอนเนาะ
เพลงเสาสองแรงสองเนี่ย
บางคนก็สิบ่จัก
โอเคเดี๋ยวอ้ายไปถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
บางคนก็ฮู้จักเนาะอยู่ในประเทศลาวส่วนหลายก็ฮู้จักแน่ต่างประเทศนี่บ่ฮู้เลยเบิ่ง
เพราะว่าอยู่ประเทศลาวนี่ช่วงนี้เพิ่นกำลังดังเนาะช่วงนี้โอ้โหฮิตขนาดฮอต
ฮอตฮอต
กำลังฮอตเลยนี่นี่เออมันกำลังฮอต
ฮอตเนาะ ช่องน้องก็คือ
ยินดีเด้อ
เพิงอาก้อยเนาะ
เพิ่งอาก้อยเนาะ
ซึ่งว่า คนติดตามก็สองแสนสี่
แก้ว
สองแสน
หมื่นปลาย
โอ้
เออ จังว่าน้องมื้อนี้ก็มีโอกาสมาหาไอดอนเพิ่นว่าเอาป้าขึ้นมาแต่น้องเนาะน้องก็เลยมาเยี่ยมมายาม
โอ้เป็น
หั้นนะ
โอ้ยดีใจหลายเนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามหั้นนะก็ดีใจหลาย
หลังจากที่เราบ่ได้เห็นกันหลายเดือนเติบเดือนหนึ่ง
<laughs> เดือนหนึ่งบ่ได้แล้ว
ฮอดเดือนหนึ่งแม่น
ปีใหม่เราก็มาหากะพ้อกันนี่แหละเราก็มาหาพ้อกันเนาะ
แม่น ก็เลยมาหากันเนาะแต่เฮาก็สิขอจัดเออเพลงจักเพลงหนึ่งเนาะตัวกินต้มไก่หรือว่ากอดเสาเถียงบ่เอาดอก
<laughs> เออ ตัวกินนมไก่
บ่บ่บ่ น้องเอาเพลงอันนี้เด้อเพลงอัน พออ้ายมันจน
เอา เอาเอาตัวมีลิขสิทธิ์แล้วเราจั่งสิถ่ายได้เนาะ
เด้บ่มีลิขสิทธิ์นี่สิเอาให้เด้อ
เออ
นะ อ่าเออห้องห้องบ่ม่วนก็ฟังนำกันเนาะเพราะว่ามือสมัครเล่นบ่แม่นนักห้องพุ่นน่ะโตตลก
ก็ ไปเบิ่งช่องเพิ่นแหน่เนาะเพราะว่าช่องเพิ่นก็ดังแหละเนาะ
เป็นคนธรรมดาที่น้องบ่หันมา อายคนนี้เลย
เอาฟังเสียง
ราคาน้องก็เลยไปกับคนที่รู้ลาอายคนนี้ได้แต่เซ็ดน้ำตาเพราะอายมันจนเลยกินแต่มีมาม่าไปคบกับคนนั้นน้องคงได้กินพิซซ่าเขาแหละล้อคือพระเอกดาราส่วน
ทางนั้นน้องน้อยๆก็
เพียง
ไลฟ์สดเด้อ
คนนี้จนเกิดน้องเอ๋ยแถมหน้าตาไอยังขี้เลอีกโอ้คักเลยแต่น้อยจนใหญ่ไอยังบ่เคยหักไผเลยเพราะไอคนนี้ เลยบ่วนเพราะไอคนนี้เป็นเพียงชาวไห้ชาวนาบ่ได้ขี่รถซุปเปอร์คาร์ไอนั้นมีแต่รถรถไถนาเลย
เศร้านะ
มีแต่ชายล้วนเนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้สาว
เอ้ยไอฮักเจ้าอีหลีได้ความฮักที่ให้ไปมันเป็นความฮักจากใจไอ้ก็ฮู้ว่ามันไปบ่ได้บอกไปอยากให้มันค้างคา
ใช่ได้
ใจ
ยินได้ติ
นานา
ยินมาติ
นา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 
แก้วคอยยินได้ติแก้วคอย
นาโอ้
มาดอนกับมากับน้องน้ำคิงสองคนเนาะแม่น้ำคิงมันนอนอยู่เพื่อนผู้เดียว
ไอ้คนนี้เลยบ่มีราคาน้องก็เลยไปกับคนที่รู้ละไอ้คนนี้ได้แต่เช็ดน้ำตา
คืออ้อมแอม
มีมามาไปคบกับคนนั้นเราคงได้กินพิซซ่าเขาแหละล้อคือพระเอกดาราส่วนตัวอายเป็นแค่เพียงหมาไอ้คนนี้มันจนแต่เกิดคงจะเขาบ่ได้เขาใส่กระเป๋ากุชชี่เกิบที่อายใส่ราคาก็ถือดีชุดเกิบที่เขาใส่นั้นเป็นยี่ห้อไนกี้เว้าสำนี้น้องคงเข้าใจว่าอายคนนี้มันจนสำใด
ป่าพี่น้องเอ้ย
สิ่งที่อายมีก็คือหัวใจถ้าเจ้าต้องการให้พร้อมให้
เอากินปลาสู้ดิ
คนธรรมดาที่น้องบ่หันมาอายคนนี้บ่มีราคาน้องก็เลยไปกับคนที่รู้ลาอายคน
เอากินปลาเลยดิ
เช็ดน้ำตาเพราะอายมัน
แซ่บอยู่ว่ามันจะได้ปูปลานั่นน่ะ
ไปกับคนนั้นคงได้กินพิซซ่าเขาแหละล้อคือพระเอกดาราส่วนตัวอายเป็นแค่เพียงหมา
โอ้ซ้ำสิกิน
นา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 
นั่นน่ะเย็นน้ำดิ
คุยกันตอนจะมาขับกล้าไม่หลอกสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือการกระทำไม่ใช่คำพูด
ฟังเสียง
ครับผม
เพิ่นร้องเพลงเนาะ
ขอเพลงเหรอโอ้ยหักเด้
เพิ่งอร่อย
หักกันเด้อหักคอยบ่
หมดเลยเด้มันนี่ฮะเพลงยังบ่มีลิขสิทธิ์
ฮะ
ไพ่ไก่บาท
ตัวตัวกิน
แพงน้องแพงน้องแพงน้อง
เพลงน้อง
เออ
เอาอันนั้นเนาะ
ฮะ
อยากเป็นลูกเคยเออมีลิขสิทธิ์เพลงน้องก็มีลิขสิทธิ์
มีใช่บ่แพงน้องบ่มีไหน
เออเพลงน้องบ่มีน้อง
บ่มีขอ
มาเป็นเด้อ
ฮะบ่นะบ่ทันเหาะแม่นบ่
กูห้องดิ
เออเจ้าห้องแล้ว
มา
ผู้นั้นบ่โสดนะ
ครับเจ้าได้ตัดแล้ว
ฮะ
ตัด
ฮะ
โสดด้วยกันบ่
เบิ่งเพลงเด้อ
บ่ตัดนะเอาบ่ตัด
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
เอาบรรยากาศสดๆให้เลยเนาะพี่น้อง
เอาบรรยากาศสดๆก็ได้นะบ่ต้องฟังเพลงก็ได้
แซ่บเด้อมีคนโสดอยู่อยู่บ่าว
โสดเฉพาะคืนนี้พรุ่งนี้พี่ก็โสด
ก็จะมาขอขอคำคมเนี่ยนะ
ขอคำคม
ถึงอ้ายสีดำแต่ห้ำอ้ายก็เต็มกำมือ
เปลี่ยนใหม่
แฮ่แฮ่เอามาเอาเพลงบ่มีเด้อลิขสิทธิ์เด้อ
อยาก มามา
เบิ่งน้องสิฮ้องเพลง
ไปดี
ต่อไปน้องสิฮ้องเพลงอัน
เอ้ยนุกเจ้าให้ที่บ้าน
เพิ่งอ่านสีดำจะเจาะมันก็บ่เป็น
พากันติฮะฮักอะไรสิบนาที
เบิ่งมานี่
จักนาที
ยังอะไรก็สิบโอ้ยังก็สิบไปเนาะ
บรรยากาศเนาะ
เออบรรยากาศ
เพลงสาวสองแรงสองนี่ติด
เออสาวสองเลขสอง
ติดแต่ว่า
บ่ติดบ่ติด
บ่ติดเอาสองแรงสองจังหวัด
โอ้เอฟซีคอมเมนต์พูดเฮ้ยเอาทักทายภาษาคอมเมนต์เขาว่าทักทายจังไงวะ
เอาสาวสองแรงสอง
มี
มองสกอร์เนียน
มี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 
สกลมังสกลมัง
เอาเพลงอันนั้นซะ
เอาผู้สาวมานั่งนำที่อ้ายมันบ่มีดอก
มีแต่แห่
มันบ่มี
น้อย
เพลง
บ่น้อยก็ไลฟ์สดเนาะ
ได้สดบอกก็ เอฟ ซี ก่อนพี่น้องจะได้ก็เบิ่งน้ำกันเนาะ YouTube เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยแรงเงิน
บ่
โฆษณาโอมี
เขาเบิ่งไลฟ์สดนี่เอ้า
ถ่ายไปแหน่พี่น้องบ่ได้ก็ถ่ายก็เป็นห่วง เอฟ ซี เนาะพอได้เบิ่ง
เอฟ ซี ยังบ่เคยเห็นเนาะ
เออ
ว่าบรรยากาศสดๆเลยนะ
เออ
แบบนี้แหละบ้านเฮาอายเราบ่ได้มาจักเทื่อ
นี่ได้เพลงบ่มีลิขสิทธิ์นี่แฮม
อีช่างละนางแมว
อ้าวมันเป็นเฮ้เฮ้มันสิได้บ่บ่เอาเอานางแมวมานะบัดบ่มีลิขสิทธิ์เด้อเนี่ย
ผู้ใดเนาะ
ไปไป
เออ
นางแมวแอลฟ้าได้
กินนะ
สบายดีดอยชาวหาคน
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาบ่
บ่แบบบ่มีแบบตัดต่อนี่
บ่น่า
มาติล่ะ
เขาถ่ายคลิปเหมือนสิได้สุดตัดต่อ
ไปเจอกันโลด
มามานั่งมานั่งเด่นน้ำแน่
ถ่ายคลิปยังนี่
อยากไปนั่งน้ำแน่มามา
ตอนทำอากอยบ่
ฮะ
เชิงตอนนี้พวกเฮาก็
เออเนาะ
แบบนั่งชิวๆแบบบ่คืออยู่ต่างประเทศได้นี่อยู่ทุ่งนาล้วน
หนาวหนาว
ผู้ใดเนาะขอเพลงก็
หนาวพี่น้อง
ๆแม่น
เอาไฟมา
<laughs>
บ่ได้เด้อจะมาสิปิดไลฟ์สดแล้วเพราะว่า
นั่งทีนึงหน่อย
อันนี้ตั้งหลัง
แบตเบิดนะ
อันนี้คือต่างล่างมันบ่แม่นอยู่
ขอโทษหลายๆน้องเขาไหมเนาะ
สหรัฐหรือว่าแคนาดาบ่หรือว่าอยู่ไส
ขอเพลงมาเอฟ ซี ท่าแขกนะ
อยู่ไสแน่อยู่เกาหลี
ขอเพลงนุกนุกเจ้าเนาะ
อืมเยอรมันเยอรมันเดนมาร์ก
อันนี้ประเทศลาว
<laughs>
พากันเฮ็ดหยังเนาะ
เด้อนี่
นายไปเอาไฟมาดังไป
ยินยินยินไอ้คำแสงเอามาผีเบียร์เด้อ
ที่นั่นก็คือไอพีบางไทยเนาะ
ไอ้อากอยมาเด่นน้ำเด้อ
มาโลด
มาโดดเนาะ
หายใจมาโลด
<laughs>
เขาอยากไปสวรรค์นะ
มึงที่เบิ่งเบิ่งความเกี้ยวของผมเพิ่นเด้อนี่เด้อ
มาโลด เอาเคยบ่แม่น
เบิ่งความเกี้ยวของผมเพิ่นเด้อ
มิดอินทวง เอฟ ซี เด้อ
มาแต่กินเบียร์มายามใดหา
โอ้ย
หาแต่ผู้สาวจังซี่นี่
เอานักห้องไปทีมแน่ดู
ที่ป่ายว่าถ้ามา มาคอยดิ
เอานักห้องไปทีมแน่ดูเขาจะ
แอร์ก้อย
ไปเปล่า
บ้าผู้ใดวะ
บุญวัดผู้ว่าแอร์ก้อย
ฮะไปบ่
มักเสียงบัตรที่สิบปลายแม่นบ่
ประมาณนี้ที่สิบปลายห้าเศร้านี่แหละ
ประมาณนี้เลยยังบ่เคยไปจักเทื่อบุญ
ใส่จะไล่สดคนเบิ่งจักคน
บุญบัดผู้บ่
อ้าวปีกายเข้าไปตอน
น้อย
ไลฟ์สดจะคนเบิ่ง
ไหนวะ
น้อย
เอาให้เขาเพิ่นเบิ่ง
น้อยกินเบิร์ดดิ
ลอยป้าย
โอ้ร้อย
ประมาณนี้แหละ
บ่แม่น
กินเบิร์ด
ร้อยปลาย
ไอ้อาจอกมาได้
ปีกายกูไปเดือนสี่
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ยอายะเดือนสี่เดือนนะอันจอก
เอาเต้นเต้น
เฮ้
เออ
เฮ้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  เบิ่งไงเบิ่งก่อน
เอาไม่ใช่ข่าวสาวจอกนะว่าว่ามันสิว่า
ไอ้บอน้อยนะไอ้ฮะโอ้ยบ่ตบบ่คอยเลยขอบ่แม่นคอยเลย
คำสิง
เอฟ ซี อากอยมีบ่ เฮ้เฮ้
โย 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 โยโย
แกงน้ำมันส้มมาเราเคยกินบ่อยู่ต่างประเทศนะเบิ่งดู
อันนี้คือแจ่วหน่อไม้ส้ม
เฮ้เฮ้
แกง
แจ่วแจ่วหรือแกง
แกง
แจวแจว
อ้าว
มื้อนี้อากอยมาหาน้องเนาะ เอฟ ซี เซโนเด้อ
เอาเลย
สบายดีร้อยเท่าเก่าคนเนาะ คนมีลูกใส่หัวคนมีผัวใส่เอว
โยโย
ไผโสดกดกดเลขหนึ่งมาดูไผโสดกดเลขหนึ่งมานะ
คนเด็กนึงมาเด้อไฟโสดเด้อ
มื้อนี้พวกน้องเพิ่นก็มายามเนาะมาเด่นน้ำพี่น้องเอ้ย
เฮ้เฮ้
ก็
เฮ้น้องคอยโสดเนี่ยนะเนี่ยน้องคอยโสดแต่รุ่นแล้วบ่กล้าล่มสาวเนี่ยเนี่ยเรือในใดนี่
ดีใจได้เนาะ ดีใจ
ล้มสาวบ่เป็นเด้อ
ล่มสาวบ่เป็นขี้เล่นแต่
เฮิงๆได้พ้อกันนะพี่น้องเอ้ย
ล้มมาแน่
จริงใจ
ก็เลยแบบว่า
หาอิหยังก็
ล่มสาวบ่เป็นขี้เล่นแต่จริงใจ
<laughs> แม่น
เฮ้เฮ้ เอฟ ซี อากอยมาแล้ว
ส่องเพิ่นก็ ลังนะพี่น้องส่องเพิ่นคนติดตามสองแสนพุ่น
เอฟ ซี อากอยมาแล้ว
แต่ว่าส่อง ส่องมารอนนั่น
เฮ้ เฮ้
คนติดตามแค่สองหมื่นเองเนาะ
ไปไปไปของเพิ่น
ฮะ ปลายของเพิ่นนะเนาะคำแสงหวานหน้า
เอฟซีอาก้อยขอให้ทุก
สองคำแซงสองร้อย
เออครับ
คนจงสุขภาพ
สองร้อย
เอ้ ยสองพันสามพันได้บ่
น้อยเอาให้อ้ายนะ
คนติดตาม
อันนี้คือดีกี้เบียร์ลาว
น้องเพิ่นก็หลายแต่ว่ายอดวิวเพิ่นก็หลายเนาะระดับห้าหกหมื่น
สาวตามกินน้ำแน่จังหวะ
มือละแสน
มื้อละแสนมึงติยอดวิวเพิ่นของหมอดอนเนี่ยโว้ย
เฮ้ เฮ้เฮ้
มื้อละหมื่นก็ยังดี
แต่ว่าคุณภาพของอ้ายมีแต่ตลกอันนี้
น้อยน้อย
เป็นแบบสายตลกสายฮาเนาะสายจีบสาว
เอามา
แกก็ม่วนน้ำกันเนาะ
สายจวด
ผู้ใดอยากอยากเบิ่งสายตลกสายจีบสาวก็ไปเบิ่งเนาะรับรองว่าได้กัดกัดหมอนโลดอะ
บ่ถือสากันเนาะ
<laughs>
เขินน้ำเนาะเขินน้ำ
หยอกผู้สาว
หยอกผู้สาว
คันมีผู้สาวแล้วก็เคินกันเองบ้า
ไปยังไงฮะเอากอยมาสอนอยู่จีบผู้สาวแนวไหนแนวไหน
ตีดนตี
ได้ไอ้จัดให้
อันนี้
เออ
เออเจ้าอ้ายน้องกันเจ้าก็
ที่สอนน้องเนาะ
เออ
น้องเพิ่นว่าบ่บ่บ่เป็นจีบสาวเอาผู้สาวมาก็เซ็ตอ้ายผู้น่ะเว้ยอ้าย
ตายแล้วเดี๋ยวนี้
เพื่อน้องน้องไปเอาอยู่พุ่นปะไกลๆนี่มาอ้ายคาบอ้ายนี่ผู้ใดผู้ดับผู้ดีอะไรเจ้าก็ได้บอกไงพอหอมก็หอมไม่บอกกันนะเออหอมนะนะเขาบ่ตีเจ้าดอกจากคันเขาตีเจ้าก็เจ้าก็บอกอู้น้ำมันรถเขาเด้เขาไปเอาบักใกล้ๆเด้อเข้าใจบ่
แม่นั่นแหละ
นะนะเจ้าบ่ต้องย่านเด้อ
โอ้ ย เยี่ยมเยี่ยม
แม่นั่นแหละเจ้ามามื้อนั้น
เจ้าตะลึงน้อยนึงตะลึงน้อยนึงแบบอยากให้
มื้อนั้นอ้ายจะเอาไปเอาเอาไปแดกเบิดนี่อ้ายเจ้านี่อ้ายจะเอาไป
เอฟซีเด้อ
ขายแล้ว เริ่มแล้วเริ่มขายแล้วเริ่มขายแล้ว
ทางแซ่เพิ่นเป็นตาม่วน
เริ่มคายกันแล้วพี่น้อง
เมาแล้ว
สุดยอดเลยไอ้เอ้ย
เขาเป็นคนเงียบ
เป็นคนเงียบๆนี่นะนี่เป็นคนเงียบๆนี่
แต่พลาดเรียบ
พาเรียบน้องอามาจะได้กับโอ้ยเซ็ต
อ่ะก็ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิสมมาภาควรเนาะพี่น้องเนาะครับ
อันนี้อันนี้
สมามาควรเนอะ
พอรอนกับบ่แบบคลิปแบบคล้ายๆไลฟ์สดเนาะแบบว่าบ่มีการตัด
อันนี้ อันนี้ฮะ
แมน
ต่ออิหยังหั้นนะ
ไปหาหอดเทือดอันนี้
ก็
อันนี้มาหาหอดเทือด
ขอบใจขอบคุณที่เบิ่งพวกเราจนจบคลิปเด้อก็ฝากไปติดตามน้องเพิ่นแน่เนาะนี่สองคนนี่
อันนี้ไปเอาหอดเทือดมา
ติดตามอยู่เด้อน้อยบาดาวเด้อ
เพิ่งอากอย
เพิ่ง
ถึงอาก้อย
คำแสงบ้านนาอันนั้นก็
คำแจงเหมือนหน้า
เพิ่งอากอย
เพิ่งอากอย
พิมพ์เข้าไปก็สิฮู้ดอกว่าช่องเพิ่นดังอยู่แล้วเนาะ
พิมพ์คำว่าอากอยเนี่ยจะเห็นแน่เนาะพี่น้อง
อากอยอากอย A K O Y
น่ะ
ก็พอแล้ว
น่ะ
พิมพ์เขาเบิ่งอย่างว่ามันเห็นบ่เห็นกะไป
โอเค
พิมพ์ไทย
หาเสิร์ชไหม
เออ
<laughs>
พิมพ์ภาษาไทยอีกอากอย
พิมพ์ภาษาไทยอากอยแล้วก็เห็นแหละ
เดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้เบิ่งเนาะ
สบายดีร้อยสามสิบหกคนเนาะใครที่ยังบ่รับบ่นอนกันในค่ำคืนีนี้ก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพอ้าว
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายด